วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินเจ็ทส่วนตัวที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากทั่วโลก นั่นคือ Bombardier Challenger หกร้อยห้าสิบ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ที่หรูหรา แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สมรรถนะการบินที่ยอดเยี่ยมและความสะดวกสบายที่เหนือระดับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้บริหาร นักธุรกิจและบุคคลระดับสูงที่ต้องการความเป็นส่วนตัวและประสิทธิภาพในการเดินทางสูงสุด Bombardier Challenger หกร้อยห้าสิบ เป็นเครื่องบินเจ็ตธุรกิจขนาดกลางจากแคนาดา ผลิตโดยบริษัท Bombardier Aerospace โดยเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดมาจาก Challenger หกร้อยห้า ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมาแล้วก่อนหน้านี้ การพัฒนาในรุ่น หกร้อยห้าสิบ มีการปรับปรุงในหลาย ๆ ด้านทั้งเครื่องยนต์ห้องโดยสารระบบควบคุมการบินและประสิทธิภาพโดยรวม เครื่องบินรุ่นนี้สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง คนขึ้นอยู่กับการจัดผังที่นั่งและสามารถบินได้ไกลถึง สี่พัน ไมล์ทะเลหรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางข้ามทวีปจากกรุงเทพมหานคร ไปยังโตเกียวปักกิ่งหรือแม้แต่ยุโรปบางประเทศได้อย่างสบาย หนึ่งในจุดเด่นของ Challenger หกร้อยห้าสิบ คือห้องโดยสารที่กว้างขวางและหรูหรา มีขนาดความกว้างภายในประมาณ สองจุดสี่ เมตร และความสูงประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและสะดวกสบายมากกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน ห้องโดยสารสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า ทั้งในเรื่องของวัสดุพื้นผนังโซฟาที่นั่ง และระบบความบันเทิงแบบครบครันมี Wi-Fi ความเร็วสูงระบบเสียงรอบทิศทางจอทีวีแบบ เอช ดี และสามารถควบคุมแสงและอุณหภูมิผ่านสมาร์ทโฟนได้ ระบบการบินของ Challenger หกร้อยห้าสิบ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเช่นระบบร่อนแบบ Fly-by-Wire ซึ่งให้ความแม่นยำและเสถียรภาพสูง รวมถึงใช้เครื่องยนต์คู่แบบ General Electric ซี เอฟ สามสิบสี่ถึง สาม บี เอ็ม ที่ได้รับการออกแบบมาให้มีเสียงเบา ประหยัดเชื้อเพลิงและปล่อยคาร์บอนน้อยลงทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เครื่องบินลำนี้ยังสามารถวิ่งขึ้นและลงจอดบนรันเวย์สั้นได้ ซึ่งเหมาะสำหรับการบินไปยังสนามบินที่มีข้อจำกัดด้านพื้นที่เช่นสนามบินภูเขาสนามบินบนเกาะหรือสนามบินรองในประเทศต่างๆทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางได้ตรงมากยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องต่อเครื่องหรือแวะสนามบินหลักที่แออัด ความน่าสนใจอีกประการของ Challenger หกร้อยห้าสิบ คือความปลอดภัยโดย Bombardier ได้ออกแบบระบบสำรองการแจ้งเตือนและระบบควบคุมให้มีความซับซ้อนและทันสมัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การทดสอบด้านความปลอดภัยต่างๆได้รับการรับรองจากหน่วยงานการบินระหว่างประเทศ เช่น เอฟ เอ เอ และ อี เอ เอส เอ นอกจากนั้นนักบินยังสามารถควบคุมเครื่องบินได้ง่ายด้วยแผงควบคุมที่เรียกว่า ProLine ยี่สิบเอ็ด Advanced ของบริษัท Rockwell Collins ซึ่งทำให้การบินเป็นไปอย่างราบรื่น มีระบบนำทางอัตโนมัติและแสดงข้อมูลต่างๆอย่างชัดเจนช่วยลดภาระการทำงานของนักบินและเพิ่มความปลอดภัยตลอดเที่ยวบิน ราคาของ Bombardier Challenger หกร้อยห้าสิบ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับคุณสมบัติ ความหรูหราและศักยภาพในการเดินทางระยะไกลอย่างแท้จริง นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการปฏิบัติการต่อชั่วโมงก็ยังต่ำกว่าเครื่องบินเจ็ตในระดับเดียวกันอีกด้วย ปัจจุบันมีผู้ใช้งาน Challenger หกร้อยห้าสิบ ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ หน่วยงานรัฐผู้ให้บริการเครื่องบินเช่าเหมาลำ หรือบุคคลผู้มีอิทธิพลในวงการต่างๆ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในคุณภาพและประสิทธิภาพของเครื่องบินรุ่นนี้อย่างกว้างขวาง หากเรามองจากภายนอกดีไซน์ของ Challenger หกร้อยห้าสิบ นั้นดูโฉบเฉี่ยวและมีเส้นสายที่ทันสมัย ด้านหน้ามีลักษณะลาดเอียงเพื่อช่วยให้เครื่องสามารถแหวกกลมได้ดี ส่วนปีกและเครื่องยนต์ถูกติดตั้งในลักษณะที่ลดแรงต้าน ช่วยให้ประหยัดพลังงานและยังคงรักษาความเร็วเดินทางได้ดี แม้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะไม่ใช่เครื่องบินเจ็ตขนาดใหญ่ แต่ก็สามารถให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บนเครื่องบินชั้น First Class ด้วยการตกแต่งภายในระดับ High-End พร้อมความเงียบขณะบินที่น่าประทับใจ เสียงรบกวนต่ำมากเหมาะสำหรับการพักผ่อนหรือประชุมงานบนฟ้า สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา สมรรถนะและความน่าเชื่อถือ Bombardier Challenger หกร้อยห้าสิบ คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเพราะไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความเป็นมืออาชีพและวิถีชีวิตที่เหนือระดับอย่างแท้จริง